นะครับมองกล้องไปเลยทีเดียวครับไว้สวยๆนะครับโอ้โหรับไปเต็มๆเลยนะครับทุนการศึกษาในวันนี้นะครับจำนวนห้าร้อยบาทนะครับ โชคดีจริงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ นักเรียนของบ้านโทงนะครับโรงเรียนบ้านน้อยโรงเรียนบ้านบงตันนะครับได้รับทุนการศึกษานะครับจำนวน สิบเอ็ดทุนในวันนี้นะครับ อ่ะขยับมาอีกนิดนึงครับนักเรียนขยับมาอีกนิดนึงนะครับ อ่ามองกล้องนะครับมองกล้องนะครับแล้วก็ยิ้มครับแป๊บซี่ครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านนายกรับเป็นอย่างสูงค่ะ
โอ้โหครูหวานมาอีกแล้วนะครับสำหรับชุดการแสดงนะครับในวันนี้เป็นของโรงเรียนบ้านโทงวิทยานะครับไม่ทราบว่ากองเชียร์ข้างหน้ามีไหมครับ
ไหนใครมาจากโรงเรียนบ้านโทงบ้างคะขอเสียงหน่อย
โอ้โหยกมือกันเพียบเลยนะครับ น้องๆพร้อมหรือยังครับ ไหนโรงเรียนบ้านโทงครับพร้อมหรือยังครับโอ้โหมารอข้างเวทีแล้วครับครูหวานครับมาในบทเพลงนะครับ คาเฟอีนนะครับครูหวานเป็นเพลงที่กำลังดังเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ โรงเรียนบ้านโทงวิทยาด้วยครับ
ค่ะมาในบทเพลงคาเฟอีน
ขยันครับ